วัดบวรนิเวศแห่งนี้ครับเป็นวัดที่มีความสำคัญกับชีวิตผมมากๆเลยครับเพราะว่าเป็นวัดที่ผมได้มีโอกาสบวชเรียนที่นี่ครับแล้วก็ได้เรียกว่าได้ศึกษาพระธรรมวินัยธรรมะเนี่ยเป็นเวลาถึงประมาณ1เดือนนะครับเป็นที่ที่ผมมีความทรงจำดีๆที่นี่มากมายกลางคืนไฟฉายกระบอกเดียวนะตอนแรกเดินมาที 4-5 รูปอยู่ เดินมาจะค่อยๆหายเข้ากุฏิไปทีละรูปทีละรูปทีละรูประหว่างทางจนสุดท้ายเนี่ยเหลือผมอ่ะคนเดียวอ่ะ อันนี้เนี่ยเขาเรียกก็ตรอกตลาดวันชาติแต่ตรงนี้ก็เป็นอีกที่หนึ่งเหมือนกันที่มีความสำคัญเช่นกันเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเป็นสถานที่ ที่ผมได้ เดินบิณฑบาตตอนบวชเป็นพระอยู่ที่วัดบวรนิเวศแห่งนี้นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปทานข้าวนี่ที่ร้านครัวป้าแดงบางลำพูนะร้านนี้ดังมากนะครับเดี๋ยวขอเข้าไปเติมพลังก่อนนะแล้วเดี๋ยวค่อยตามผมไป สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ผมเคยบวชที่วัดบวรตอนปี53ครับตอนที่ผมบวชนะครับอยู่กับหลวงตาสาโรจน์อยู่
อ๋อเนี่ยหลวงตาแต่รถป้าจะใส่ประจำเลย
ใช่ มาทางนี้ไงครับคณะบรรจบก็ตอนนั้นเนี่ยผมก็มาเนี่ยเดินตามหลวงตามาตอนเป็นพระเนี่ยครับ
มาทางนี้ อ่าฮะ เหรอ
เดินผมก็บิณฑบาตทางนี้เข้าไปคุณป้าชื่ออะไรขอโทษนะครับ
ตัวสัก เขาจะเรียกกันว่าป้าแดงป้าแดง
เอ้าป้าแดงเอ้า
ป้าแดงตัวป้าแดงไง
เจ้าของร้านเหรอนี่ ตาย ป้าแดงขอโทษครับ
ไม่เป็นไรค่ะเพราะวันนี้ไม่แต่งตัวไม่เรียบร้อยค่ะ
ขอโทษ ไม่ได้ดูตาม้าตาเรือเลยเนี่ยดูสิเหมือนจะตาย เดี๋ยววันนี้ผมขออนุญาตทานข้าวก่อนเติมพลังก่อนนะป้าแดงนะ
ได้ได้ จ้าจ้าเชิญเลยค่ะเชิญ
แล้วเดี๋ยวเราค่อยคุยกันก็ได้นะครับป้าแดงขอบคุณครับ
จ้าค่ะเชิญค่ะ
ขอบคุณครับเอามาทานข้าวกันทานข้าวกันต้องกินให้หมดไหมครับ ถ้าไม่หมดนี่ ถูกตักไหมครับ เอาไม่เหรอครับอันนี้ให้ข้าวผม2จานเลยเหรอครับปกติร้านป้าแดงนี้ให้ข้าวมา2จานนี้เหรอครับอันนี้เรียกว่ากับ
นี่ไม่ได้ลากกลับค่ะ
อ๋อยังไม่ราดกลับนะครับอันนี้ราดแล้ว
จ้าเขาตักให้แล้วตัก
หรือว่าอันนี้ให้ราดตอนกลับครับ
เอาอย่างนั้นก็ได้มั้ง
ตอนกลับ
การกลับแล้วกัน
ป้าแดงบอกแล้วแต่ แล้วแต่ ข้างหลังนี้เป็นเขาเรียกตรอกตรงตลาดที่ผม ตอนที่บวชอยู่ที่วัดบวรนะครับได้มาเดินบิณฑบาตตรงนี้นะครับ เวลาบิณฑบาตนะครับ พระไม่ใส่รองเท้านะครับอันนี้จะเป็นตรอกเขาเรียกว่าตรอกตลาดตรงตลาดวันชาตินะครับเลยสะพานวันชาติมานิดนึงนะครับเราก็จะเดินเข้ามาโอ้ยังดูสุขภาพแข็งแรงสวัสดีครับ ผมเคยบวชที่วัดบวรครับตอนปี53แล้วก็บิณฑบาตทางนี้กับหลวงตาสาโรจน์ครับก็เลยวันนี้ก็เลยอยากจะมารื้อฟื้นความหลังนิดนึงครับว่าตอนนั้นเนี่ย
ไอ้นี่น่าค
สมัยุเดิน
้นๆไอ้ดาราอ่ะ
กับตันเองครับ
เออเขาว่าแล้วมาทำไมคะเนี่ย
สวัสดีครับ
เขาจะมาบวชอีกเขาจะมาบวชอีก
ยังครับ
เดี๋ยวบอกว่าหน้าคุ้นๆหน้าหล่อด้วย
เค ยบวชตอนปี53ครับ
การเวลาตอนบวชถอดรองเท้าเดินอย่างนี้เวลาร้อนๆเขามีเทคนิคอะไรไหมพระ
อดทนอย่างเดียวครับอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะฝากบอกด้วยนะครับทุกๆวันเนี่ยเวลาพระบิณฑบาตพระท่านไม่ได้ใส่รองเท้าถ้ามีเศษอะไรต่างๆเนี่ยต้องให้พวกเราเนี่ยช่วยกันดูแลด้วย
ลองเดินเหมือนตอนที่อาจารย์บิณฑบาตนะครับ
อันนี้สมมุติว่าอันนี้เป็นบาทแล้วกันนะครับนะ ก็จะประเมินประมาณนี้นะครับ เนี่ยร้านต่างๆนี้ก็ยังอยู่เกือบๆเหมือนเดิมนะครับคนจะเยอะกว่านี้นะครับช่วงเช้าๆเนี่ยแล้วเราจะเดินเลี้ยวทางนี้นะครับ เอ๊ะเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะผมอาจจะหลงทาง ทางนี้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  ทางนี้ครับทางนี้ สวัสดีครับโทษนะครับทางนี้ไปทะลุถนนได้ไหมครับสะพานอ๋อซอยหน้าเหรอครับอ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับผิดซอยครับผิดซอย อุ้ยไม่ได้มา14 ปีซอยเขาก็เท่าเดิมแหละแต่เราเนี่ยแหละจำไม่ได้แต่รายการครับวัดป่ะล่ะ วัดป่ะล่ะ วัดป่ะล่ะ ก่อนอื่นนะครับเมื่อเข้ามาแรกเลยเนี่ยเราจะเจอเขาเรียกว่าประตูนะครับสมัยก่อนเขาจะเรียกว่าเซี่ยวกางลักษณะศิลปะเนี่ยจะเป็นทวารบาลนะครับหรือเป็นเทวดาที่เฝ้าประตูนะครับเครื่องทรงต่างๆจะเป็นแบบไทยแต่ว่าใบหน้าจะเป็นแบบจีนเพราะว่าประตูนี้สร้างขึ้นตรงช่วงสมัยรัชกาลที่3ได้รับอิทธิพลศิลปะมาจากทางจีนนะครับต้องบอกเลยว่าสมัยก่อนนะครับสมัยรัชกาลที่3เนี่ยเขายังมีการสูบฝิ่นกันอยู่แล้วเมื่อก่อนเนี่ยจะเอาฝิ่นมาถวายเทวดาที่รักษาประตูแห่งนี้นะครับโดยการเอาฝิ่นเนี่ยมาป้ายที่ประตูมาป้ายที่ปากของเทวดาเนี่ยจนวันหนึ่งเนี่ยเมื่อทางการประกาศว่าให้เลิกฝิ่นไปเนี่ยคนที่มาบูชาต่อเขาก็เลยเอาโอเลี้ยงมาแทนฝิ่นจนวันหนึ่งเนี่ยคนมาบูชาเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นเกิดความไม่สะอาดอะไรเงี้ยทางวัดก็เลย ประกาศห้ามนำโอเลี้ยงมาบูชาก็เลย คงความสวยงามจนถึงทุกวันนี้นะครับ น่าจะมีอยู่นะคะน่าจะมีอยู่นะคะ อ้าวมีอยู่ จุดธูปจุดเทียนนะครับถวาย ดอกบัวข้างนอกเรียบร้อยแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรา จะเข้าไปกราบพระพุทธชินสีห์พระประธานของวัดบวรนิเวศวิหารแห่งนี้กันข้างในนะครับ พระสุวรรณเขตนะครับที่เห็นเป็นหลวงพ่อโตองค์ใหญ่อยู่ข้างหลังนะครับ องค์นี้เนี่ยเป็นองค์แรกที่ถูกอัญเชิญมาที่วัดบวรแห่งนี้นะครับ ตอนนั้นเนี่ยสมเด็จพระบรมราชเจ้ามหาศักดิพลเศรษฐ์นะครับพระองค์ทรงเป็นกรมพระราชวังบวรวังหน้านะครับพระองค์ทรงได้อัญเชิญมาคาดว่าเนี่ยอัญเชิญมาประมาณปี 2367 นะครับ ตอนนี้เนี่ยก็ 200 ปีพอดี องค์ที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยก็คือพระพุทธชินสีห์นะครับ พระพุทธชินสีห์เนี่ยมีความสำคัญมากๆนะครับมีความสำคัญยังไงคือ พระพุทธชินสีห์เนี่ยได้ถูกอัญเชิญมาจากวัดพระศรีมหาธาตุจังหวัดพิษณุโลกนะครับ เดิมทีเดียวเนี่ยตอนเชิญมาครั้งแรกเนี่ย ท่านไม่ได้ถูกประดิษฐานไว้ในพระอุโบสถข้างหน้านี้เลยนะครับ แต่ว่าท่านได้ถูกประดิษฐานอยู่ข้างหลังของโบสถ์นะครับ เพราะว่าข้างหน้าโบสถ์นี่จะเป็นทิศเหนือใช่ไหมครับ พระพุทธชินสีห์เนี่ยท่านถูกอัญเชิญมาก่อนแล้ว ตั้งอยู่ในมุขทางทิศใต้นะครับ ต่อมาเนี่ย เมื่อสมัยรัชกาลที่4เนี่ยท่านได้เอามุขทางทิศใต้เนี่ยเอามาสร้างพระเจดีย์นะครับ ท่านก็เลยได้อัญเชิญพระพุทธชินสีห์เนี่ยมาประดิษฐานอยู่รวมกับพระสุวรรณเขต จนอยู่ในโบสถ์ทุกวันนี้เป็นสองพระองค์คู่กันอย่างที่พวกเราเห็นกันครับ พระรูปหล่อนะครับที่ตรง ฐานของพระพุทธชินสีห์นะครับที่มีเห็นอยู่3พระองค์นะครับ ก็คือเป็นอดีตเจ้าอาวาสนะครับของวัดบวรนิเวศวิหารแห่งนี้ องค์ตรงกลางเลยนะครับ ก็คือสมเด็จพระสมณเจ้ากรมพระยาปวเรศวริยาลงกรณ์นะครับครองวัดบวรนิเวศเป็นเจ้าอาวาสเนี่ยพระองค์ที่2นะครับต่อจากพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่4นะครับองค์ต่อมาเนี่ยนะครับทางขวามือนะครับก็คือสมเด็จพระสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรสนะครับถือได้ว่าเป็นเจ้าอาวาสพระองค์ที่3นะครับที่ครองวัดบวรนิเวศวิหารแห่งนี้นะครับ ส่วนองค์ทางซ้ายมือนะครับ สมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณวงศ์นะครับถือได้ว่าเป็น ท่านเจ้าอาวาสนะครับครองวัดบวรนิเวศวิหารแห่งนี้เป็นลำดับที่4
พระพรหมมุนีเป็นเจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศวิหารองค์ที่ 5 ครับ สมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวรเป็นเจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศวิหารองค์ที่ 6 ครับ สมเด็จพระวรรณรัตน์ เป็นเจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศวิหารองค์ที่ 7 และท่านเจ้าอาวาสองค์ปัจจุบันครับ พระธรรมวชิรญาณเป็นเจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศวิหารองค์ที่ 8 ครับ
อย่างที่เห็นเนี่ยจริงๆจะมี ตามลายฝาผนังนะครับ ภาพจิตรกรรมฝาผนังต่างๆ ในโบสถ์ฝีมือของศิลปินที่วาดเป็นฝีมือของขรัวอินโคง ขรัวอินโคงคือศิลปินที่มีชื่อในยุคนั้นเลยสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะครับ เชื่อได้ว่าขรัวอินโคงเนี่ยก็เป็นพระนี่แหละ เพราะว่าคำว่าขรัวเนี่ยก็แสดงถึงความเป็นพระอย่างเช่นขรัวโตอย่างเงี้ยก็คือสมเด็จพระจันโตใช่ไหมครับขรัวอินโคงก็คือท่านก็คือเป็น น่าจะเป็นพระในยุคนั้น
สถานที่สำคัญมากๆเลยนะครับ เพราะว่าใต้ฐานของพระพุทธชินสีห์นะครับ เป็นที่ บรรจุนะครับ พระบรมราชสรีรางคารนะครับของรัชกาลที่6นะครับ แล้วก็ในหลวงรัชกาลที่9นะครับ ใครที่ได้มา กราบ พระพุทธชินสีห์ในพระอุโบสถวัดบวรแห่งนี้นะครับ ก็เหมือนกับว่าได้กราบ ในหลวงร.6แล้วก็ในหลวงร.9ด้วยเช่นกัน ถือว่า เป็นสิ่งที่เป็นมงคลกับชีวิตมากๆเลยนะครับ และตรงนี้ครับ ตรงนี้ที่ผมอยากจะ บอกเพื่อนๆทุกๆคนเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นจุดที่สำคัญมากๆเลยนะครับ หลายคนอาจจะทราบแล้ว แต่ผมเชื่อว่าก็ยังมีอีกหลายท่านอาจจะไม่ทราบนะครับ พระแท่นเนี่ยเป็นที่ประทับของพระมหากษัตริย์ แล้วก็เจ้าฟ้าที่ได้เคยทรงผนวด แล้วก็มาประทับอยู่วัดบวร แห่งนี้นะครับ แล้วก็ได้มาประทับบนพระแท่นนี้เพื่อฉายพระรูปนะครับ ในหลวงรัชกาลที่ 5 ในหลวงรัชกาลที่ 6 นะครับ ในหลวงรัชกาลที่ 7 ในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ แล้วก็ในหลวงรัชกาลที่ 10 ทุกครั้งที่ผมมาเสร็จแล้วเนี่ย ผมก็จะมากราบพระแท่นนี้นะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลกับชีวิตนะครับ รู้สึกเลยว่าเหมือนได้กราบพระบาทนะครับของพระมหากษัตริย์ในราชวงศ์จักรีของเราหลายพระองค์มากๆ ก็รู้สึก ดีมากๆนะครับ เรากำลังจะเข้าไปนะครับ สักการะพระเจดีย์นะครับ แต่ปกติเนี่ยตรงนี้เขตธรรมดาเนี่ยถ้าเป็นฆราวาสทั่วไปหรือคนที่มาสักการะปกติไม่ต้องถอดรองเท้าตรงนี้ก็ได้นะครับ ด้วยความที่เราเคยทำมาตอนบวชนะครับ แล้วก็ผมก็ยังทำอยู่จนทุกวันนี้คือผมจะต้องถอดรองเท้าก่อน เพื่อให้ความเคารพสักการะพระเจดีย์นะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นพระบรมรูป หล่อนะครับของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 นะครับ เป็นรูปหล่อที่เท่าพระองค์จริงเลยก็ว่าได้นะครับ รอบๆนี้ก็จะมีพระปางต่างๆ พระพุทธรูปเนี่ยนะครับ เก่าแก่อยู่รอบๆเลยนะครับ ชั้นล่าง ส่วนชั้นบนเนี่ยที่เราจะขึ้นมากันนะครับ เราก็จะมาเดินวน3รอบนะครับ เพื่อเป็นการสักการะนะครับ พระบรมสารีริกธาตุนะครับ จะมีอินทรีนะครับ มีสิงห์ มีช้าง แล้วก็มีม้าอยู่ประจำทิศต่างๆนะครับ ถ้าเราเห็นสิงห์แปลว่าทิศนี้คือทิศใต้นะครับ เอาไปไหนครับคุณ <laughs> ไปไหนครับคุณ <laughs> นี่คือพระไพรีพินาศนะครับ พระองค์จริงนะครับทำไมท่านถึงชื่อพระไพรีพินาศเพราะว่าตั้งแต่ในหลวงรัชกาลที่4นะครับ พระองค์ท่านได้พระไพรีพินาศมาเนี่ย เหมือนกับท่านทรงจะทำอะไรก็ราบรื่นผ่านพ้นไปด้วยดี ไม่เคยพ่ายแพ้กับสิ่งใดๆเลยนะครับ มีโอกาสมาวัดบวร แห่งนี้นะครับ ก็ขึ้นมาสักการะพระไพรีพินาศจะทำอะไรก็จะได้ทุกอย่างราบรื่นไปด้วยดีนะครับ ใครคิดอะไรไม่ดีก็ขอให้แพ้พ่ายแพ้ภัยตัวเองไปนะครับ จริงๆอ่ะผมมีเพื่อนนะ ตอนผมบวชอยู่อ่ะผมมีเพื่อนนะ
ผมไม่เคยบอกใครนะผมมีเพื่อนอยู่ที่นี่ ไม่รู้ว่าวันนี้เขายังอยู่หรือเปล่า ถ้าโชคดีก็ได้เจอเขา หาเพื่อน เหมือนบางทีเพื่อนผมเขาก็ไปเที่ยวที่อื่นนะครับเขาก็ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เจอแล้วนู่นนู่น อุ้ย น่าจะรู้จักกันตั้งแต่ตอนสมัยผมบวชอยู่ที่เนี่ยครับโอ้ สบายดีนะอยู่ดีกินดีเลยนะ ตอนที่ผมบวชอะแต่ตอนนั้นเขาตัวเล็กๆเลยนะแบบเล็กๆกว่านี้เยอะอะไรเงี้ย หรือเขาอาจจะเป็นลูกเป็นหลานอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับก็ ไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็วัดบวรแห่งนี้นะครับก็เรียกได้ว่ามีคณะต่างๆเนี่ยอยู่หลายคณะด้วยกันนะครับเป็น คณะสำคัญสำคัญทั้งนั้นเลยนะครับอย่างตรงนี้ก็จะเป็นคณะสูงนานาชาตินะครับเนี่ยจะมีหลาย ตำหนักครับมี พระตำหนักเพชรพระตำหนักจันทร์นะครับก็จะมีตรงนี้ก็จะมีป้ายบอกเอาไว้นะครับ อันนี้ก็คือ ตำหนัก คณะบรรจบเบญจมานะครับที่ตอนผมบวชแล้วผมอยู่ที่นี่ผมก็เลยถือว่าเป็นศิษย์คณะบรรจบเบญจมาแต่ตอนบวชเนี่ยผมไม่ได้อยู่ที่นี่ ผมอยู่ที่ตึกนี้ครับ อยู่ที่คณะสูงนานาชาติตอนนั้นนะครับแล้วก็บริเวณนี้เป็นบริเวณที่ ปลงผมนะครับตรงนี้เลยครับตรงนี้เลย ตรงนี้ก็จะมีพ่อแม่พี่น้องที่จะมา
อ้าวบรรยากาศ
รออนุโมทนาบรรยากาศในวันนั้นก็จะมีภาพอยู่ครับ ก็จะ
คนในวงการก็มากันเยอะแยะเหมือนกัน
มีมาครับมีมามีพี่มีวันนั้นก็มีพี่ๆสื่อมวลชนมีอะไรมามีพี่ๆในวงการเพื่อนๆในวงการมาร่วมที่มาไหว ก็ตอนนี้นะครับเราได้ เข้ามาอยู่ในกุฏินะครับคณะบรรจบเบญจมาแล้วก็ตอนนี้เราอยู่กับนะครับ พระครูวิสุทธิธรรมภานะครับผู้ช่วยเจ้าวาดวัดบวรนิเวศวิหารนะครับผมเนี่ยขอเรียกอนุญาตเรียกว่า
หลวงพี่ก็แล้วกัน
หลวงพี่ <laughs> จริงๆผมเรียกหลวงพี่แต่คนส่วนใหญ่ที่เนี่ยจะเรียกท่านว่าหลวงตานะครับผมจะเรียกหลวงพี่สาโรจน์นะครับขออนุญาตเรียกหลวงพี่นะครับ
เจริญพรตามสบาย
สมัยก่อนเวลาผมชอบดูข่าวพระราชสำนักมากเด็กๆเนี่ยอยากจะรู้ว่าในบางทีในหลวงท่านเสด็จที่ไหนพระราชินีท่านไปไหนทำอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเราก็จะได้ยินชื่อวัดบวรนิเวศวิหารเนี่ยบ่อยมาก จนวันหนึ่งอ่ะ หลวงพี่ไม่รู้หลวงพี่จำได้ไหมผมได้มาเจอหลวงพี่ที่บ้านพี่อู๋ตอนนั้นที่ทำบุญขึ้นบ้านใหม่ทำบุญบ้าน
ทำบุญบ้าน จำได้
นั่นน่ะเป็นจุด เริ่มต้นแรกเลยนะครับที่ผมได้เข้ามาคลุกคลีได้เข้ามาสัมผัสผูกพันกับวัดบวรเนี่ยจริงๆจังๆเนาะหลวงพี่เนาะ
ใช่ ใช่ใช่แล้วก็
ครับ
จะบวช ก็เลยบอกไปว่าระเบียบวัดบวรเนี่ยถ้าจะบวชต้องอย่างต่ำต้อง15วันครั้งหน้าคนที่จะบวชนี่ต้องท่องให้ได้
คำขอบวช
จำขึ้นใจปากเปล่าบางท่านก็ใช้เวลานานกว่าจะท่องคล่อง
ไม่ผมอะครับ
อ๋อไม่นาน คุณกัปตันเป็นนักร้องเก่าอยู่แล้วความจำดีมาก
แล้วยิ่งรู้เลยว่าได้ต้องได้บวชเดี่ยวเนี่ย
ใช่ยิ่งบวชเดียวนี่
ต่อหน้าเจ้าพระคุณสมเด็จพระวรรณรัตน์เนี่ยผมว่ารู้สึกว่าต้องแม่นมากๆ
ฮะฮะ ใช่
คือพลาดไม่ได้
อืม
เพราะว่าพระองค์ท่านให้ความเมตตามากนะครับให้ความเมตตาที่บวชเนี่ยแล้วเราต้องพร้อมมากที่อยากจะบวชที่วัดบวรแห่งนี้
ใช่ใช่ใช่ ก็มีน้อยคนนักนะที่จะสมัครใจไปคือเรียนจบที่วัดบวร แล้วก็สมัครใจไปอยู่ วัดป่ากรรมฐาน
วัดอรัญญวิเวกเชียงใหม่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้มากราบเรียนหลวงตาว่าถ้า
หลวงพี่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 
เอาใหม่5 4 3 2
ได้มากราบเรียนหลวงพี่ว่าถ้าครบเรียนแล้วเนี่ยครับ15 วันนะหลวงพี่ แต่เมื่อกี้เราก็คนหลวงตาหลวงตาหลวงตามาเราก็ติดไงเราตัวเราเนี่ยเรามีโอกาสเราขึ้นไปเชียงใหม่ขึ้นไปเพื่อให้คุณตาให้ญาติทางฝ่ายคุณแม่ญาติผู้ใหญ่เนี่ยได้มีโอกาสทำบุญก็เลยเลือกที่จะไปวัด
ใช่
อรัญญวิเวกแล้วหลวงพ่อเปลี่ยนปัญญาปฏิโปเนี่ยโดยส่วนตัวผมก็เคารพหลวงพ่อท่านเป็นการส่วนตัวอยู่แล้วในหลักคำสอนหลักการปฏิบัติของหลวงพ่อเปลี่ยนเนี่ยนะครับ
ใช่ใช่ ใช่
ลูกศิษย์ของท่านที่เชื่อว่าคนไทยทั้งประเทศรู้จักกันดี
อืม
ก็คือพี่เบิร์ดธงชัยแมคอินไตย์
ไปอยู่กุฏิพี่เบิร์ดเนาะ
ผมไม่ครับไม่ครับหลวงพี่ผมอยู่กุฏิลึกเข้าไปอีกครับ
ไม่ไหนไม่ใช่อ่ะ อ๋อ
ตอนผมอยู่นี่โอ้โหพีคมากครับตอนนั้นเนี่ยพอไปถึงเนี่ยผมก็ได้รับทราบว่าพระอาจารย์เปลี่ยนให้ผมไปอยู่กุฏิลึกสุดอยู่ติดป่าช้าที่สุด เขาบอกว่าที่นี่นะถ้าพระใหม่มาแล้วปฏิบัติไม่ดีหรือไม่ตั้งใจนะ
เออ อืม เออ
ระวังนะ
อืม
กุฏิที่นั่นน่ะ ต้องเล่านิดนึงว่าหลังจากเวลาเราทำวัดเย็นเสร็จแล้วครับทำวัดที่นั่นก็สองทุ่มกว่าจะ 3 ทุ่มอะไรเงี้ยกลางคืนไฟฉายกระบอกเดียวนะตอนแรกเดินมาที
อืม
4-5 รูปอยู่ เดินมาจะค่อยๆหายเข้ากุฏิไปทีละรูปทีละรูปทีละรูประหว่างทางจนสุดท้ายเนี่ยเหลือผมอ่ะคนเดียวอ่ะ
เออ
แล้วมันจะไปเข้าเขตป่าช้าแล้วอ่ะแต่ละที่คือไม่มีผู้คนเลยอ่ะ เงียบแล้วเป็น ทางเล็กๆทางมืดๆแล้วแบบไฟฉายมีแสงสว่างจากไฟฉายอันเดียวจริงๆแล้วเป็นเงี้ยทุกวัน จะเหลือเหรอครับจะเหลือเหรอครับ โอ้โห
เออเออ
คิดว่าจะเหลือเหรอครับคิดว่าไม่กลัวเขาเรียกว่าต้องต่อสู้ต้องกำหนดจิตต้องทำอะไรตรงอย่าง
มีคำถามว่าทำไมจะต้องไปป่าช้าหนึ่งก็คือฝึกจากของจริงสักวันหนึ่ง เราก็จะต้องตายฝึกตายก่อนตายจริง
ผมพูดแล้วขนลุกเลยครับพี่ พอคนขนลุกจริง
ของจริง
พอ วันนั้นนะมันจะจำความรู้สึกได้เลยว่าแบบทุกคนสุดท้ายทุกคนจะต้องตายตายแล้วไงตายแล้วเป็นผีเหมือนกันแล้วกลัวผีทำไมมันเหมือนมันตัดความกลัวแบบชึบไปเลย
ใช่ เก่งมาก มีอุบายสอนตัวเองที่เยี่ยมมาก
มันอยู่ดีๆมันก็คิดขึ้นมาได้ครับผมพี่
จนไม่อยากจะสึกจนนายมาตามมาเรียบเรียบเคียงเคียง
ครับ
คุณทคนเกียรติวีรวรรณคุณบอย
พี่บอยมาครับ
มาถวายอาหาร
พี่บอยก็มาทำบุญพี่บอยมีความศรัทธาในพระพุทธศาสนาเหมือนกันแต่ว่าก็จะมีพวกพี่ๆทีมงาน แวะเวียนกันมาทำบุญจากกองซิทคอมบ้างตอนนั้นถ่ายบ้านนี้มีรักอยู่ ตอนนั้นยังเป็นพระเอกอยู่ยุคนั้นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแวะเวียนกันมาทำบุญแล้วก็จะมาแบบบางทีก็ หลวงพี่สบายดีนะคะ หลวงพี่ จะไปไหนอีกไหมคะ จะเปิดกล้องอันนี้แล้วนะคะพี่คะ
เป็น
แต่เขาก็จะไม่ได้ถามตรงๆนะครับก็ให้เขาแบบตื่นเต้นเล่นน่ะไม่มีหรอก
เป็น
มันเป็นโอกาสเดียวที่ผมจะได้แกล้ง นายผมบ้างอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะไม่แกล้ง วันนี้ต้องกราบ ขอบพระคุณหลวงพี่สาโรจน์เป็นอย่างสูงมากๆเลยครับที่เมตตานะครับให้ปกตินะหลวงพี่ไม่ได้ให้สัมภาษณ์กันง่ายๆนะอย่ามาอย่ารายการอื่นอย่านะ ไม่ได้นะมันขอคิวยากนะต้องผ่านผมนะ
ดูคิวหลวงพี่นะ
ขอคิวยากไม่ได้หลวงพี่ปกติไม่ได้ให้ใครง่ายๆนะครับวันนี้ต้องบอกว่าเป็นความเมตตาของพี่สาโรจน์มากๆนะครับ
ต้องขออนุโมทนาขอบคุณรายการดีๆอย่างนี้ อยากให้เผยแผ่ให้มากแล้วก็ให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ทุกท่านทุกเมื่อเทอญ
และสำหรับวัดป่ะล่ะครั้งหน้านะครับเราจะพาไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์วัดไหนพร้อมทั้งเรื่องราวความศรัทธาอะไรนะครับโปรดติดตามห้ามพลาดเลยช่วยกันเป็นกำลังใจนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe มาเป็นกัลยาณมิตรกันนะครับเราจะได้อนุโมทนาสาธุไปพร้อมๆกันนะครับสาธุสาธุสาธุครับแล้วพบกันครับ